หนูตัดกระดาษไว้แล้วหรือยังคะใบงานที่ครูให้ไป
ไปแล้วค่ะ
ตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
แล้วครับ
หนูอยู่บนรถนะคะ
อ่า
Kru Elle
อยู่บน
อยู่ห้องที่
เอ่อ เตรียมไว้เลยนะคะ มันจะเป็นกิจกรรม
ชุดที่เท่าไหร่ก่อนครับ
กิจกรรมพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่หนึ่งนะคะ
ชุดที่หนึ่งก่อนใช่ไหมครับ
เออคุณ ค่ะ อันไหนก็ได้ลูกมันสีเดียวกัน คุณครูก็ลืมทำให้มันเป็นคนละสีเนาะ เป็น เป็น
ทำไว้สองชุดด้วยค่ะ
โอเคนะคะ ทีนี้กิจกรรมพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่หนึ่งเนี่ยค่ะ เขาบอกว่า เอ่อ มันชื่อเรื่องว่าการ การ ประกอบวัสดุจากชิ้นส่วนย่อยนะคะ จุดประสงค์ในการทำกิจกรรมนี้ก็คือ แยกส่วนประกอบของวัตถุออกจากกัน และประกอบขึ้นเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นะคะ การระบุปัญหานะคะ ระบุปัญหาในข้อนี้ก็คือ เรานำชิ้นส่วนย่อยๆของวัตถุไปประกอบเป็นวัตถุใหม่ได้อย่างไรนะคะ อ้าว อะไร อะไรคือวัตถุ อะไรคือวัสดุนะคะ อ่ะ หนูต้องแยกก่อน หนูต้องแยกให้ได้ก่อนว่า
วัสดุคือเป็น สิ่งของเหรอคะ
นะ วัสดุนะคะ
ใช้กระดาษเปล่าได้ไหมคะ
วัสดุคือเป็นสิ่งของเหรอคะ
อ่าวั
ส่วนวัตถุก็คือ เรียกว่าอะไรเนาะ
ครูขาใช้กระดาษสีขาวได้ไหมคะ
วัสดุ
กระดาษธรรมดาค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ Kru Elle
สวัสดีค่ะ อ่า วัสดุนะคะ กับวัตถุ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวอย่างก่อน แล้วหนูลองให้ ให้คำนิยามมาซิว่า อ่า
วัสดุคือสิ่งของเหรอคะ
อะไรคือ ฟัง ฟังก่อนนะคะ ฟังก่อนนะคะ อ่า อย่างวัสดุนะคะ วัสดุก็อย่างเช่น พลาสติก ไม้ เชือก
ค่ะ
เหล็ก อ่ะ เหล็กนะคะ ส่วนถ้าเป็นวัตถุนะคะ ถ้าเป็นวัตถุก็จะเป็น อ่า อย่างเช่น โต๊ะนะคะ กระเป๋า
ผมค่ะ
หนังสือนะคะ ดินสอ อย่างนี้เป็นต้น อ่ะ ถ้าคุณครูบอกแบบนี้ หนูพอจะนึกออกหรือยังคะว่าอันไหนคือวัสดุอันไหนคือวัตถุ
ก่อนแล้วค่ะ
อันไหนเล็กกว่ากัน ระหว่างวัสดุกับวัตถุอันไหนเป็นหน่วยเล็กกว่าคะ
วัสดุค่ะ
วัสดุจะเป็นส่วนย่อยของวัตถุถูกไหมคะ เห็นไหม
ถูกต้องค่ะ
วัสดุจะเป็นส่วนย่อยของวัตถุ เพราะว่าวัตถุมันจะเป็นของชิ้นใหญ่ๆ เช่นโต๊ะ กระเป๋า หนังสือ ดินสอ
อ๋อไม้บรรทัด้ค่ะ
เก้าอี อ่า คอมพิวเตอร์ อ่า ช้อน ส้อม ตู้กับข้าว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือวัตถุนะคะ นะทีนี้วันนี้หน้าที่ของเราก็คือเรากำลังจะมาทำวัตถุกันนะคะ เรากำลังจะมาทำวัตถุกัน แบบจำลองนะคะ วัตถุด้วยแบบจำลองนะคะ เราจะทำวัสดุอะไรจากวัสดุย่อย วัสดุย่อยวันนี้เป็นกระดาษนะคะ วัสดุย่อยของวันนี้เป็น อ่า อันนี้คือกระดาษนะคะ วัสดุเป็นกระดาษนะคะ
วัตถุคือกรรไกรเหรอคะ
อ่า วัสดุวันนี้คือกระดาษนะคะ แต่ทีนี้วัต- วัตถุของเรานะคะ เราจะทำเป็นอะไรนะคะ แล้วแต่เราแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ อ่า วัตถุในวัน วัสดุวันนี้ วัสดุ วัสดุในวันนี้คืออันนี้นะคะ กระดาษ
กระดาษ
ที่ตัดแล้วนะคะ ต้องเป็นที่ตัดแล้วด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ตัดก็ถือเป็นวัตถุนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุนะคะ อ่า คุณครูต้องเอามาแบบนี้ อ่ะ นี่ชี้ไปข้างในแบบนี้นะคะ ถึงจะเป็นวัสดุนะคะ พอมันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมันคือวัสดุนะคะอ่าทีนี้ ขั้นตอนการทำนะคะ อ่าเรามีอุปกรณ์แล้วกระดาษสีหนึ่งแผ่นแล้วก็กรรไกรหนึ่งเล่มกรรไกรเป็นอุปกรณ์นะคะไม่ได้ถือเป็นวัสดุหรือวัตถุแต่อย่างใดในที่นี้นะคะ ส่วนขั้นตอนการทำนะคะให้หนูตัดกระดาษให้มีขนาดและรูปร่างตามที่กำหนดแล้วสังเกตรูปร่างของกระดาษนะคะ อ่ะสังเกตหรือยังตัดหรือยังตัดตัดหรือยัง ตัดหนูกัดหนูตัดกระดาษหรือยังคะ
ตัดแล้วครับ
ตัดแล้วนะคะครูให้ตัดจากมามาจากตั้งแต่เมื่อวานนะคะทีนี้สังเกตรูปร่างนะคะอ้าวบางบางอันเป็นสามเหลี่ยมบางอันก็เป็น
แล้วค่ะ สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมอ้าวอย่างเช่นสามเหลี่ยมก็จะมี
สี่เหลี่ยมค่ะ
อ่า สามเหลี่ยมนี่ก็จะเป็นสีส้มใช่ไหมคะใช่ไหม อ่าสามเหลี่ยมก็จะเป็นสีส้มที่คุณครูชี้ใช่ไหม บางอันก็เป็นสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็จะเป็นนี่สีเขียว นะคะสี่เหลี่ยม นี่ รูปร่างจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ละอันรูปร่างจะไม่เหมือนกันนะคะต่อไปขั้นตอนการทำข้อที่สองให้หนูออกแบบและประกอบกระดาษที่ถูกตัดตามข้อหนึ่ง ให้เป็นรูปแบบต่างๆมาสองรูปแบบนะคะสองรูปแบบเพราะคุณครูมีรูปให้สองรูปนะคะคุณครูมีใบงานให้สองรูปใช่ไหมคะหนูก็ออกแบบมาเลยค่ะออกแบบมาเลย สองรูป เอามากระเอากระดาษที่ตัดแล้วนะคะมาเรียงค่ะ มาเรียงบนในกรอบสี่เหลี่ยมหน้าห้าสิบแปดนะคะ
หน้าไหนครับ
หน้าห้าสิบแปดค่ะ เปิดไปที่หน้าห้าสิบแปดเลยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้าสิบเจ็ด ตอนนี้หนูได้มีสองขั้นตอนแล้วหนูก็ทำหน้าห้าสิบแปดเลยค่ะเอากระดาษมาเรียงต่อกันเป็นรูปร่างต่างๆนะคะหนูจะเรียงเป็น รูปร่างอะไรได้บ้างนะคะลองดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะคะเดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูว่าหนูจะทำได้ยังไงบ้างนะคะ อ่าครูจะเอากระดาษมาต่อกันเนี่ยครูของครูจะได้จะได้เป็นแบบนี้รูปที่หนึ่งครูได้เป็นอะไรหนู
นกเหรอครับ
เออคุณครู
นกครับ
คุณครูได้เป็นรูปนกนะคะรูปที่สองเป็นตัวอะไรคะมองเป็นตัวอะไรเนี่ย
กระต่ายค่ะ
กระต่ายครับ
กระต่ายยืนสองขาข้างล่างนะคะแล้วก็ดันตัวขึ้นมาแล้วอันนี้หัวใช่ไหมแล้วอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรคะ
หูค่ะ
หู เออ นะคะ อ่าของคุณครูก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ
หูค่ะ
หนูเอากระดาษ กระดาษมาเรียงต่อกันเป็นรูปร่างต่างๆแบบนี้นะคะ เราจะสร้างวัตถุขึ้นมานะคะ จากวัสดุที่เป็นกระดาษรูปทรงรูปร่างต่างๆกันนั่นเองนะคะ อ้าว ลงมือเลยค่ะ วางเรียงก่อนนะคะ
ทำเหมือนครูหรือแตกต่างอะคะต้องทำเหมือนครูหรือ
เอาต่างค่ะไม่ต้องทำเหมือนครูค่ะ ทำต่างได้เลยนะคะ ทำแตกต่างได้เลยนะคะ ลงมือเลยค่ะ ให้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ สอง สอง ทำสองชิ้นนะคะ ให้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะคะ ว่าแต่ละคนได้รูปร่างอะไรบ้างนะคะ
ครับ หนูได้แล้ว
อ่ะ
รูปที่สอง
เอา ไหนใครทำเสร็จ อย่างน้อยรูปหนึ่งแล้วบ้างคะ ใครลองประกอบได้ได้แล้วรูปแล้วได้รูปหนึ่งบ้าง
เมค่ะ
เมย์ได้รูปอะไรคะ
หนูเสร็จหมดแล้ว
เจมมี่ได้
เมย์
เสร็จหมดแล้ว
ครับแต่ว่า ยัง
เมย์ได้รูปอะไร
ที่สองไปอยู่
และรูป
มาคะ
ตัดกระดาษให้มันเล็กลงอยู่
หนึ่งคือเต่าค่ะ
เต่า อ่า เมย์ได้เต่านะคะ เจมมี่ เจมมี่ได้รูปอะไรคะ พัดลม
ได้
หนู
เป่าก็ใช่
เป็ดครับ
ได้จับกับจรวดครับหนูกับจรวด
มี
ได้เป็ดครับ
ครับตัวเรียก
เต่ากับจรวดเจ้าเร็ว เจมมี่ได้อะไรคะ
นาค่ะ
ได้เป็ดครับ
เป็ด อ่า นี่ไม่เหมือนกันเลยสักคนนะคะ
หนูได้ หนูได้
มีนาค่ะ
มีนาได้อะไรลูก ได้ ได้ ได้เป็นรูปอะไรคะ ได้เรือ
ได้เรือ
อ่า เรือนะคะ
หนูได้ค้างคาว ที่นั่นไหมของคุณแบบ
ค้างคาวหรือกิ้งก่า
ค่ะต้องใช้กระดาษให้หมดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช้กระดาษให้หมด แต่ว่าหนูตัดให้มันเล็กลงได้นะคะ
พวกเรา หนูได้ค้างคาวสมบูรณ์แบบ
ถ้ามันใหญ่เกินไปตัดให้มันเล็กลงได้นะคะ พุทธได้อะไรคะ พุทธหนูได้อะไรลูก
หนูได้ไดโนเสาร์กับยานอวกาศ
อ่า ไดโนเสาร์กับยานอวกาศ อ้าว ไม่เหมือนกันเลยสักคนนึง ตอนแรกจะทำหุ่นยนต์กลายเป็นยานอวกาศใช่ไหม เออใช่เนาะ
ใช่ครับ
ยานอวกาศมันจะทำเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ มันแล้วแต่เราใช่ป่ะ แล้วแต่คนออกแบบ เออ สบายเลยเนาะ อ่า นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ เท่าที่ฟังมา ไม่มีของใครเหมือนกันเลยนะคะ ไม่มีของใครเหมือนกันเลย ดังนั้นคุณครูก็น่าจะสรุปผลการทำกิจกรรมได้แล้วนะคะ
ฮะ ไม่รู้
ครูก็น่าจะ
ปิดแล้ว
ทำกิจกรรมได้แล้วนะคะ อ่า หน้า หน้าห้าสิบเจ็ด หนูเขียน
ของใคร
อ่านไปหรือยังคะ
อันไหนมันมีสองอัน
สมมติฐาน สมมุติฐานหน้าห้าสิบเจ็ดเราเขียนลงไปหรือยังคะ เราระบุปัญหาว่าเรานำส่วนย่อยๆของวัตถุไปเป็น ไปประกอบเป็นวัตถุใหม่ได้อย่างไรนะคะ อันนี้คือการระบุ
ครูขา
ครูครับหนูทำเสร็จแล้วทั้งสองอัน
โอเคนะคะ
ครูขา
อ่ะเดี๋ยวทวนให้อีก
เอากระดาษมาแปะทับกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ อ่ะเดี๋ยวครูกลับไปที่สมมุติฐานนะคะ เพื่อที่จะได้สรุปผลการทดลองได้ตรง ตรงจุดประสงค์กับวัตถุประสงค์กับสมมติฐานที่ที่เราตั้งไว้นะคะ สมมุติฐานนะคะ เราต้องแยกชิ้นส่วนย่อยออกจากกัน แล้วนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่นะคะ สมมุติฐานก็คือเราต้องแยกชิ้นส่วนย่อยออกจากกัน แล้วนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่นะคะ สมมุติฐานได้ว่าอย่างนี้นะคะ มันจะต้องได้วัตถุชิ้นใหม่นะ พอพอตัด ตัดวัสดุจัดชิ้นส่วนย่อยออกจากกันแล้วเนี่ยเจ็ดชิ้นนะคะ แต่ละชุดมีเจ็ดชิ้น เราก็เอาเจ็ดชิ้นนั้นน่ะไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่นะคะ และจากสิ่งที่เราทำจากสิ่งที่หนูทำนะคะ สิบนาทีที่ผ่านมานะคะ หนูก็ได้วัตถุชิ้นใหม่ ส่วนใหญ่จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็ทำได้ตรงตามสมมุติฐานนะคะ อ่ะ แค่ตรงนี้หนูเขียนทันไหมคะ เราต้องแยกชิ้นส่วนย่อยออกจากกันแล้วนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ เขียนทันไหมลูก
เสร็จแล้วครับ เขียนทันครับ
โอเคค่ะ
เขียนทันครับ
เราต้องแยกชิ้นส่วนย่อยออกจากกันแล้วนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่นะคะ อ้าว เสร็จแล้วเราก็ไปที่หน้าห้าสิบแปดค่ะ
ครับยัง ครับหนูยังไม่เสร็จ
โอเค อ่า ต่อไปหน้าที่ห้าสิบแปดนะคะ ในส่วนของสรุปผลนะคะ สรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ เขาบอกว่าจากการทำกิจกรรมพบว่าเมื่อตัดกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจัตุรัสออกมา เป็นรูปร่างต่างๆนะคะ เราสามารถนำมาประกอบเป็น อ่าในนี้นะคะเขาเขียนว่าเป็นรูปร่างใหม่ได้หลายแบบนะคะหนูเขียนลงไปเลยว่าเป็นรูปร่างใหม่ได้หลายแบบนะคะ เพราะเราจะระบุไปเลยไม่ได้นะคะว่าเออมันเป็นนกหรือมันเป็นกระต่ายหรือมันเป็นเอ่อยานอวกาศหรือมันเป็นเต่าหรือมันเป็น อะไรที่ชี้เฉพาะนะคะเพราะว่ามันเป็นได้เยอะมากแต่มัน โดยภาพรวมมันก็คือรูปร่างใหม่นั่นเองนะคะแล้วมันเป็นได้หลายแบบด้วยนะคะ อ่า เราก็จะสรุปผลได้แบบนี้นะคะ เขียนลงไปเลยนะคะอันนี้คือหน้าห้าสิบแปดนะคะหน้าห้าสิบแปด แล้วหนูก็มาอ่านข้างล่างต่อนิดนึงนะคะเขาบอกว่าจากการทำกิจกรรมทำให้ทราบว่าวัตถุบางชนิด อาจทำมาจากชิ้นส่วนย่อยๆหลายส่วนประกอบกัน ซึ่งอาจมีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันหากเรานำวัตถุมาแยกชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นออกจากกันเราอาจนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ที่ต่างจากเดิมได้และถ้าทำการแยกชิ้นส่วนของวัตถุออกจากกันอีกครั้งก็อาจนำไปประกอบเป็นวัตถุอื่นๆได้อีกนะคะอ่าอ่านแล้วเข้าใจไหม อ่าหนูเขียนเสร็จแล้วนะคะ
เข้าใจครับ
อ่าหนูทีนี้ครูจะอธิบายตรงส่วนนี้ให้ฟังเผื่อสำหรับคนที่อ่านแล้วมันงงๆแล้วมันไม่เข้าใจเนาะ อ่ะเขาบอกว่า สรุปได้ว่าถ้าเกิดวัตถุหรือวัตถุหรือถ้าพูดเป็นภาษาที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ก็คือสิ่งของอะไรก็ได้นะคะถ้าเอามาแยกเป็นชิ้นส่วนย่อยแล้วเอาไปประกอบใหม่เนี่ย มันก็จะทำวัตถุอื่นๆได้อีกเช่นอะไรถ้าถ้าเกิดว่าให้ยกตัวอย่างเนี่ย หนูก็จะเห็นภาพได้มากขึ้นเช่นถ้าครูเอาโต๊ะ เก่าๆ ของโรงเรียนนะคะโต๊ะไม้เก่าๆของโรงเรียนมาแงะ เป็นชิ้นส่วนย่อยๆออกแล้วเอาไปต่อเป็นเก้าอี้ตัวใหม่ แบบนี้เข้าใจไหมคะ แบบนี้หนูจะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่า
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
ก็อันนี้จะอธิบายตัวอย่างนี้อธิบายข้อความที่ว่าถ้าทำการแยกชิ้นส่วนของวัตถุออกจากกัน ก็ นำไปประกอบเป็นวัตถุอื่นๆได้อีกนะคะ อ่าตัวอย่างที่พูดเมื่อกี้คืออธิบายข้อความนี้นะคะอย่างเช่นคือการที่เราแยกโต๊ะออกมาเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะคะแล้วเอาไปประกอบใหม่เป็นเก้าอี้นะคะนี่คือก็คือการแยกชิ้นส่วนแล้วเอาไปประกอบเป็นวัตถุ ชิ้นใหม่นะคะ อ่า แล้วก็ เอ่อ นี่อันนี้นะคะนี่นะนี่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 นะคะ หากเรานำวัตถุมาแยกชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นออกจากกันเรา นำไปประกอบชิ้นวัตถุชิ้นใหม่ที่ต่างจากเดิมได้อ่านะคะอันนี้คือคำอธิบายนะคะตามตัวอย่างนะคะหรือ หรืออย่างเช่นเอ่อครูทำอะไรดี ถ้าไม่ใช่ไม้ ถ้าคุณครูมีเสื้อตัวหนึ่งนะคะเสื้อที่เออใส่ไม่ได้แล้วนะคะอืม กางเกงละกันกางเกงยีนนะคะกางเกงยีนที่เออใส่ไม่ได้แล้วนะคะแล้วคุณครูตัดกางเกงยีนเป็นเฉพาะในส่วนของกระเป๋า นะคะกระเป๋าข้างหลังอะค่ะของกางเกงยีนแล้วเอากระเป๋านั้นนะมามาประดับที่เสื้อแล้วก็เอาด้ายเย็บ แบบนี้ก็จะได้วัตถุชิ้นใหม่ถูกไหมคะ ที่มีลวดลายจากวัสดุเดิมคือผ้ายีนนะคะ อ่าอย่างนี้นึกออกไหมคะ อย่างนี้ได้ใช่ไหมตรงตามตรงตามคำอธิบายนี้ไหมคะ ตรงเนาะ เข้าใจแล้วนะคะ อ่า ให้หนูอ่านหน้าหน้าหกสิบเอ็ดมาล่วงหน้าเลยนะคะการเปลี่ยนแปลงของวัสดุในนี้จะเห็นว่ามันเป็น อะไรคะเนี่ย เป็นรูปของอะไรคะ สีเหลืองๆคืออะไรลูก
เนยครับ
เนยเนยโดนอะไรคะเนี่ยมันถึงละลายอย่างนี้
ความร้อนค่ะ
ความ
โดนความร้อนนะคะ
ความร้อนค่ะ
วัสดุที่เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะจะมีว่าถ้าโดนความร้อนนะคะก็จะเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนเปลี่ยนลักษณะนะคะหรือโดนความเย็นก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนสถานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมีมีการโดนความร้อนโดนความเย็นนะคะหนูไป ไปอ่านมานะคะเพิ่มเพิ่มเติมตรงนี้แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะเรามาเรียนกันนะคะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะ โอเคเดี๋ยวหนูเตรียมไปเรียนวิชาต่อไปได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ไหนครับ
อะไรของอีมี
บ่ายสาม เดี๋ยวบ่ายสามเจอกันลูก
สวัสดีครับ